ตำข้าวโพดเท้าไก่ มาดูกันเลยนะคะ ก็มี เท้าไก่ ข้าวโพด มะเขือเทศ มะนาว ถั่วฝักยาว พริกกระเทียม น้ำปลา ผงนัวและผงชูรส แล้วก็ดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ เลยค่ะ กระเทียม3 กีบ พริก 10 เม็ด น้ำตาล1ช้อนกาแฟ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็กุ้งแดง1ช้อนกาแฟค่ะ โขลกเลยนะคะ มะเขือเทศค่ะ2 ลูก ถั่วฝักยาว2 ฝัก น้ำมะนาวค่ะ2 ลูกนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาค่ะ1ช้อนกับ1ช้อนแกง คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะนัวๆเลย ตามด้วยข้าวโพดนะคะ2 ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย เท้าไก่ค่ะ2 ขีด ใส่ลงไป ผักชีฝรั่งค่ะ1ต้นโรยลงไปเลย แล้วก็เคล้าเลยนะคะ เคล้าเลยค่ะ ไม่ต้องไปตำ ตำแล้วเดี๋ยวข้าวโพดเขาเละ นี่ค่ะ น่ากินมาก ดูสิคะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตำข้าวโพดเท้าไก่ค่ะ ค่ะ อุ้ย นี่นะคะ อร่อยค่ะ ข้าวโพดหวานหวาน เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ข้าวโพดก็มีประโยชน์ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย